สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex นะครับ วิธีการเทรดแบบโจรสลัดสำหรับวันนี้เรามาบ่ายนิดนึงนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ยินดีกับกำไรขา buy ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับตอนนี้นะช่วงเวลาประมาณบ่าย 3นะครับ คือการติดแนวต้านเดิมที่เขาไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้ สำหรับแนวต้านนี้ก็อยู่บริเวณประมาณ 17951 ประมาณนี้นะครับ เส้นตีไว้ประมาณ 797 นะ ตรงนี้นะครับเป็นต้านที่ขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะ สังเกตดูได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ ตั้งแต่แท่งเขียวแดงแดงนะครับเนี่ยขึ้นมา 3-4 ครั้งละ และการขึ้นมาครั้งนี้นะครับ ไม่ได้มี PA ที่สวยงามนะครับในการขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ย หรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับ แท่งเขียวแท่งนี้นะ ยืนเหนือแนวต้านตรงนี้ไปได้นะครับ ก็จะกลายเป็น PA buy ที่สมบูรณ์และสวยงามนะ แต่ตราบใดที่วันนี้นะครับ ยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้นะ โอกาสที่กราฟในส่วนของ Time Frame Day นั้นจะกลับตัวลงมาหาจุดเดิมนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Time Frame Day เนี่ย <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ <coughs> ในส่วนของ Time Frame Day เนี่ย เขาเรียกว่า ยังไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้ในการถือยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะการที่จะเข้าจาก Time Frame Day ได้และถือยาวได้ มันจะต้องเกิด PA ที่สมบูรณ์และชัดเจนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทำกำไรไม่ได้นะ ทำกำไรได้ เราต้องไปหาจุดเข้าใน Time Frame ที่เล็กลง จะ buy ต่อหรือจะ sell อย่างเงี้ยนะครับ ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะ ตรงนี้เป็นแนวรับอย่างเงี้ยครับผม ต่อไปในส่วนของ Time Frame นะผมขอย้อนไปดูวินิดหนึ่งอ๋อโอเค ต่อไปในส่วนของ Time Frame H4 นะครับ week อันเนี้ยมันเหมือนจะขึ้นนะ ในส่วนของ Time Frame H4 นะครับ ยังมีแรง buy ต่อเนื่อง และยังคงติดบริเวณแนวต้านใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณ 1797 อยู่นั่นเอง ซึ่งเป็นต้านของ Time Frame Day ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นต้านใหญ่นะตรงนี้นะครับ โอกาสที่กราฟจะทะลุมีไหม มีนะ มีนะครับ ก็ยินดีกับกำไรนะครับ ขา buy เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ 8895 นะครับ 82 เยอะนะครับ เยอะเยอะ โอเค ต่อไปนะครับดูในส่วนของ Time Frame H1 นะครับผมเองก็เพิ่งมาดูกราฟนะต้องมาวัดกราฟอีกนะครับ ในส่วนของ Time Frame H1 นั้นนะครับณขณะนี้ปัจจุบันแท่งแดงนี้มีการทำ PA sell ที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรง buy เนี่ยยังคงมีต่อเนื่องนะ ติดตรงนี้ตรงบริเวณแนวต้านนะครับโอกาสที่กราฟจะทะลุขึ้นไปต่อได้เนี่ย ถ้าจบ PA buy ตรงนี้นะครับหมายความว่าบ่าย4โมงเย็นเนี่ยจบ PA buy ตรงนี้ PA buy ตรงนี้ยังสามารถเชื่อถือได้เพื่อที่จะเล่นขา buy ขึ้นไปต่อที่97นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นส่วนของ แนวต้านนะเป็นโซนแนวต้านเพราะฉะนั้นโอกาสที่กราฟจะถึงหรือไม่ถึงเนี่ยทุกคนต้องเฝ้าระวังและเก็บกำไรในกรณีที่กราฟไม่ถึงเพราะว่ากราฟอาจจะ หดตัวลงมาทำเป็น PA sell ที่สมบูรณ์ก็ได้นะครับแต่สำหรับ PA sell ตรงนี้เนี่ยมันเห็นไหมครับมันประกอบกัน3แท่งแล้วมันไม่อยู่ต่ำกว่านะครับถึงแม้ว่าจะประกอบกัน2แท่งแล้วอยู่ต่ำกว่าก็ตามนะครับแต่พวก indicator อะไรต่างๆเนี่ยยังบ่งบอกสัญญาณว่านะครับยังไม่มีแรง sell ที่ชัดเจนแต่สำหรับ sell สั้นนะสายสั้นเนี่ยตรงนี้มันจะมีต้านย่อยอยู่นะครับเนี่ย1795มันจะมีต้านย่อยอยู่ กราฟขึ้นมาเจอต้านย่อยปั๊บนะ หดลงมาฟืบเนี่ยได้กำไรอยู่ประมาณ 3,000-4,000 จุดเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเข้าใจกราฟถ้าเล่นเป็นนะทุกอย่างกำไรหมดไม่มีผิดไม่มีถูกคนนึงรอ buy ตรงนี้คนนึงไปรอ sell ข้างบนอย่างเงี้ย มันไม่มีผิดถูกเลยคนนึงจะ sell ตรงนี้นะอีกคนนึงจะไปรอ buy ข้างล่างไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกทุกอย่างทุกสิ่งได้เงินหมดนะครับถ้าคุณเข้าใจกราฟแนวทางวิเคราะห์กราฟนะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้เป็นแค่เพียงแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับเป็นแค่เพียงเทคนิคเทคนิคหนึ่งใครจะนำแนวรับแนวต้านไปหาจุดทำกำไรเพิ่มเติมเอา PA ไปทำกำไรเพิ่มเติม ผมพา buy คนอื่นรอ sell มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็ยินดีกับกำไรที่ทุกๆท่านนะครับเข้าใจกราฟนะเมื่อคุณเข้าใจกราฟคุณก็จะมีกำไรจากตลาด Forex นั่นเองนะครับ ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้านที่1797ถ้ากราฟไม่ผ่านนะให้รอ sell ในช่วงของตลาดอเมริกาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าผ่านยืนเหนือได้เนี่ยนะครับเราก็จะ buy ต่อในส่วนของตลาดอเมริกานั่นเองสำหรับตรงนี้นะถ้าเกิดว่า ก่อน1ทุ่มนะครับ กราฟดันราคาไปถึง1797แล้วมีการ sideway อยู่ตรงนี้ต้องดูว่าการ sideway ตรงนี้นั้นเป็นการ sideway เพื่อไปต่อหรือว่าลงนะครับต้องดูชัดๆอีกทีในช่วงของตลาดอเมริกา Forex เล่นง่ายนะครับถ้าเข้าใจนะ ไม่ต้องเจ็บตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็สามารถมีกำไรได้ทุกวัน นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยครับยินดีทุกคนทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 ครับผม